OnePlus Nord สอง หลุดสเปคครบชุด ใช้ชิปเซ็ต Dimensity หนึ่งพันสองร้อย พร้อมหน้าจอ AMOLED Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ และระบบการชาร์จที่เร็วแบบใหม่รุ่นเปิดตัวเร็วๆนี้ บอกลากล้องนูน เปิดตัว Samsung ISOCELL เจ เอ็น หนึ่ง เซ็นเซอร์รับภาพ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ขนาดเล็กสุดในวงการ โดยพิกเซลเพียงแค่ ศูนย์จุดหกสี่ ไมครอน Xiaomi ขุดโปรเจกต์พัฒนาเซมิคอนดักเตอร์รวมหัวกะทิเตรียมเปิดตัวชิปเซ็ตของตัวเอง สวัสดีครับกับมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงไอทีทั้งในและต่างประเทศเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับก่อนรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจไลค์แชร์ช่องของเราเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำนะ มาที่ข่าวแรกครับ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมามีข่าวลือมาเล็กน้อยแหละว่า OnePlus Nord ในซีรีส์ที่ สอง จะเป็นสมาร์ทโฟน ห้าจี ระดับกลางรุ่นใหม่ ที่เตรียมจะเปิดตัว โดยใช้ชิปเซ็ตเป็น Dimensity หนึ่งพันสองร้อย รุ่นล่าสุด โดยสเปคจัดเต็มของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มีการหลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ สเปคของเจ้าตัว OnePlus Nord ในเวอร์ชันที่ สอง ถูกเปิดเผยออกมาผ่านทางเว็บไซต์ เก้าสิบเอ็ด Mobiles ซึ่งระบุว่า OnePlus Nord สอง จะมีหน้าจอแสดงผลเป็นแบบ AMOLED ให้สีสันที่สดใส ขนาดหน้าจอ หกจุดสี่สาม นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus เจาะรูฝังกล้องไว้บริเวณด้านบนของหน้าจอด้านซ้ายนะครับ รองรับ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ภายในมาพร้อมกับชิปเซ็ตจากค่าย MediaTek ในรุ่นของ Dimensity หนึ่งพันสองร้อย พร้อมกับ RAM นะครับ ให้มา แปด กิก แล้วก็ สิบสอง กิก โดยแบ่งเป็น สอง รุ่นด้วยกัน ส่วนหน่วยความจำก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก ตามลำดับ โดยแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ที่รองรับการชาร์จที่เร็วอย่างที่เรียกว่า Warp Charge สามสิบ ที Plus ส่วนด้านของการถ่ายภาพเจ้าตัว OnePlus Nord สอง ตัวนี้จะให้กล้องหลังมา สาม ตัว ประกอบไปด้วยเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องตัวต่อมา แปด ล้านและ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล เจ้าตัว OnePlus Nord สอง อาจจะเปิดตัวภายในเดือนกรกฎาคมนี้ แต่ยังไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่าเวลาที่แน่นอนจริงๆเนี่ยช่วงเวลาไหนกันแน่ เอาไว้ถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบทยอยอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ เราจะมาพูดถึงเซ็นเซอร์กล้องละกันของ Samsung Samsung ได้มีการเปิดตัวเซ็นเซอร์กล้องสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในชื่อว่า ISOCELL เจ เอ็น หนึ่ง มาพร้อมกับขนาดที่เล็กลงพิเศษ สามารถติดตั้งลงบนสมาร์ทโฟนโดยไม่ต้องให้กล้องนูนออกมาจากตัวเครื่อง พร้อมด้วยเทคโนโลยีการถ่ายภาพที่ครบครันไม่แพ้เซ็นเซอร์รุ่นใหญ่เลยทีเดียว ISOCELL เจ เอ็น หนึ่ง เป็นเซ็นเซอร์ความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ที่มีขนาด หนึ่งต่อ สองจุดเจ็ดหก นิ้ว ออกแบบมาเป็นเทคโนโลยี ISOCELL สองจุดศูนย์ ที่มีการปรับแต่งให้เก็บภาพได้คมชัดมากยิ่งขึ้น และมีค่า noise ที่น้อยลง ตัวเซ็นเซอร์จะมีขนาดพิกเซลอยู่ที่ ศูนย์จุดห หกสี่ ไมครอน ซึ่งเป็นขนาดที่เล็กที่สุดสำหรับเซ็นเซอร์เลยทีเดียว ในความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลในปัจจุบัน สามารถรองรับแสงได้มากถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ และสามารถรวมพิกเซลแบบ โฟร์ in วัน Pixel Binning เพื่อจับภาพความละเอียด สิบสองจุดห้า ล้านพิกเซล พร้อมกันนี้นะครับยังช่วยให้การถ่ายภาพในที่แสงน้อยเนี่ยมีความสว่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เจ้าตัว ISOCELL เจ เอ็น หนึ่ง จะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Smart ไอ เอส โอ และระบบโฟกัสแบบ Dual Super พี ดี เอ เอฟ ที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Super พี ดี เอ เอฟ เดิม สามารถโฟกัสวัตถุได้อย่างแม่นยำ แม้ถ่ายภาพในที่แสงน้อย และสามารถบันทึกวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส หรือวิดีโอ Slow Motion หนึ่งพันแปดสิบ พี สองร้อยสี่สิบ เอฟ พี เอส ได้ ทั้งนี้ ISOCELL เจ เอ็น หนึ่ง ไม่ใช่เซ็นเซอร์ระดับเรือธง และมีขนาดที่เล็กกว่า ISOCELL เจ เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ เจ เอ็ม สอง ที่ใช้กันมาในสมาร์ทโฟนระดับกลาง จึงเป็นไปได้ว่า ISOCELL เจ เอ็น หนึ่ง นั้นอาจจะถูกนำมาใช้บนสมาร์ทโฟนระดับล่างและระดับกลางเป็นกล้องหลักก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าสมาร์ทโฟนที่ใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้อาจจะมีราคาที่ประหยัดลงมาและที่สำคัญที่สุดคือกล้องไม่นูนออกจากตัวเครื่องนั่นเองครับ นี่เป็นข้อดีของเซ็นเซอร์ตัวนี้นะ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ แหล่งข่าวในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่มีการรายงานว่าเสี่ยวมี่หนึ่งในยักษ์ใหญ่ของวงการเทคโนโลยีได้รวบรวมผู้เชี่ยวชาญเพื่อร่วมกันพัฒนาสร้างชิปเซตตัวใหม่ในงานสมาร์ทโฟนของตัวเอง เหมือนกับที่ชิปเซตตระกูล Exynos และ Kirin ของ Samsung และ Huawei นั่นเอง ย้อนกลับไปเมื่อ สามถึงสี่ ปีก่อน Xiaomi ก็เคยพัฒนาชิปเซตสำหรับสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆนะครับ ครั้งหนึ่งแล้วในชื่อว่า Su เอส หนึ่ง ซึ่งชิปเซตดังกล่าวนะครับถูกสร้างบนสถาปัตยกรรม ยี่สิบแปด นาโนเมตร แบบ เอช พี ซี Plus ขับเคลื่อนด้วย ซี พี ยู แปด แกนและ Cortex เอ ห้าสิบสาม ทั้งหมดนะครับ แต่ค่า Clock Speed ต่างกัน สามารถทำคะแนน AnTuTu ได้สูงกว่า Snapdragon หกสองห้า และ Helio พี ยี่สิบ ของคู่แข่งด้วย อย่างไรก็ดีนะครับ ชิปเซตรุ่นดังกล่าวตัวนี้ที่ทาง Xiaomi อุตส่าห์ลงแรงพัฒนาสร้างขึ้นมา กลับไม่ได้ถูกนำไปใช้บนสมาร์ทโฟนของพวกเขาแต่อย่างใดนะครับ เพราะสุดท้ายพวกเขาก็หันมาใช้บริการผู้เชี่ยวชาญอย่าง Qualcomm แล้วก็ MediaTek แทน โดยรอบนี้ดูเหมือนว่า Xiaomi จะกลับมาปัดฝุ่นโปรเจกต์พัฒนาชิปเซตของตัวเองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่มีรายงานว่าพวกเขากำลังรวบรวมผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้มาเป็นหนึ่งในทีมงานนะครับ แล้วก็ในขั้นตอนเจรจา ตอนนี้อยู่ในช่วงของการขอใบอนุญาตบางอย่างด้วย จำเป็นที่จะยื่นขอในการผลิตชิปเซตอยู่ ทั้งนี้นะครับ แหล่งข่าวได้มีการเปิดเผยว่า Xiaomi นั้นอาจจะยังไม่ได้เริ่มพัฒนาชิปเซตสำหรับการใช้งานในโทรศัพท์มือถือโดยทันที แต่จะเป็นชิปเซตในหน่วยประมวลผลในส่วนอื่นก่อนนะครับ ไม่นานมานี้นะครับ Xiaomi ก็เพิ่งจะเปิดตัวชิปเซตหรือหน่วยประมวลผลภายใต้ชื่อว่า Su ซี หนึ่ง ซึ่งถูกเบิกร่องมาใช้งานบน Xiaomi Mi Mix โฟร์ สมาร์ทโฟนที่รองรับจอพับได้ของบริษัทไปหมาดๆด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ถ้า Xiaomi เนี่ยมีการพัฒนาตัวชิปเซตขึ้นมาเองจริงๆ ก็ถือว่าเป็นการลดแรงกดดันจากหลายๆฝ่าย ถ้าอนาคตทาง Qualcomm หรือ MediaTek ไม่ขายชิปเซตให้เขาก็จะมีผลกระทบที่น้อยลงนั่นเองครับ เพราะผลิตชิปเซตด้วยตัวเองได้ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ทาง Xiaomi นะครับพัฒนาชิปเซ็ตที่ดีและแรงออกมาจำหน่ายกันนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารในแวดวงไอทีที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้วก็เราต่อไปช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย